สวัสดีค่ะ วันนี้มีแนวคิดหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนให้เราคิดตามมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงของสภาวะที่เรียกว่าพระโสดาบันนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆบนเส้นทาง แล้วก็ จะไม่ถอยหลังกลับไปอีกแล้ว
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับผม
วันนี้เราอยากจะมาสำรวจกันค่ะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สภาวะนี้มั่นคงได้อย่างน่าอัศจรรย์ขนาดนั้น ตามที่พระพุทธวจนะท่านได้ชี้ทางไว้นะคะ ซึ่งเนื้อหาเราก็จะอิงจากคำสอนโดยตรงเลย
ครับผม
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นก็คือ พระพุทธวจนะระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ความเป็นพระโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในการอธิบายความไม่แปรปรวนตรงนี้นะครับ คือการเปรียบเทียบที่คำสอนนำมาใช้ มีการเปรียบเทียบความมั่นคงทางจิตใจในระดับนี้ กับสิ่งที่ ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานที่สุดของโลกวัตถุเลย นั่นก็คือ มหาภูตรูป 4 หรือที่เราคุ้นเคยกันดี คือธาตุทั้ง 4 ดิน น้ำ ไฟ ลม
แต่ประเด็นที่มันท้าทายความเข้าใจเรามากๆเลยก็คือ แม้แต่ธาตุทั้งสี่ที่ดูเหมือนจะมั่นคงแน่นอนมากๆ เนี่ย คำสอนกลับบอกว่ายังพอมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ค่ะ
ครับ
โอ้โห จริงเหรอคะ นี่มันพลิกมุมมองเลยนะคะ แสดงว่าคำสอนกำลังจะบอกเราว่า สภาวะทางจิตใจที่ฝึกมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ย มันมีความแน่นอนยิ่งกว่าเป็นจริงทางกายภาพที่เราจับต้องได้ซะอีก
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้เกิดความมั่นคงที่มันเหนือกว่าธาตุพื้นฐานขนาดนั้นได้
ครับ คำสอนชี้ไปที่ปัจจัยภายในสำคัญสำคัญสองอย่างเลยครับ ที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำจูนความมั่นคงนี้เอาไว้ อย่างแรกเลยคือความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว
อือหือ
ในพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์เปรียบเหมือนเรามีสมอเรือที่มั่นคงอยู่ในใจเลยครับท่ามกลางคลื่นลมของชีวิตอะไรแบบนี้
ค่ะ เข้าใจภาพเลยค่ะ
ส่วนในที่สองนะครับคือการมีศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้า คืออริยเจ้าในที่นี้ก็หมายถึงท่านผู้บรรลุธรรมขั้นสูงแล้วนะครับ ศีลที่บริสุทธิ์มากๆเหล่านี้ ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้ความประพฤติของเรามันเอ็นเอียงไปในทางที่ไม่ดี ทางเสื่อมลงนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ทั้งสองอย่างนี้ก็จะทำงานร่วมกันสร้างความไม่หวั่นไหวจากข้างในจริง ๆ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แค่คุณสมบัติภายในสองอย่างนี้ คือศรัทธาที่มั่นคง กับศีลที่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะ ถึงกับรับประกันความไม่แปรปรวนได้ขนาดนี้เลย แล้วผลลัพธ์ที่มันเป็นรูปธรรมชัดๆเลยคืออะไรคะ
ผลลัพธ์นี้คือชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดมากๆครับ ตามพระพุทธวจนะเนี่ยผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติ2อย่างนี้แล้ว จะไม่มีทางเลยครับที่จะแปรปรวนไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ หรือที่เราเรียกว่าอบายภูมิ
อบายภูมิ พวกนรกเปรตเดรัจฉานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัยคำสอนใช้คำยืนยันที่หนักแน่นมากเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย
โอ้โห
คือมันแสดงถึงความแน่นอนแบบ อย่างที่สุดเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานในเส้นทางของคนคนนั้นเลย ตามคำสอนนี้เนี่ยมันคือการเข้าสู่กระแสที่ไม่ไหลย้อนกลับในสังสารวัฏแล้วครับ
อ๋อ ไม่ไหลย้อนกลับ
ครับ ในวงจรของการเวียนว่ายตายเกิด เป็นเหมือนหลักประกันเลยว่าจะไม่ตกต่ำลงไปอีก แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ความหลุดพ้นอย่างแน่นอนครับผม
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือหัวใจสำคัญจากพระพุทธวจนะตอนนี้เนี่ยก็คือการชี้ให้เราเห็นถึงความมั่นคงที่มันลึกซึ้งมากๆ ซึ่งมันไม่ได้มาจากวัตถุภายนอกเลยนะคะ แต่เกิดจากคุณภาพข้างในของเราเอง คือศรัทธาแล้วก็ศีลในระดับอริยะ ซึ่งเป็นความมั่นคงที่ น่าทึ่งมากๆ ยิ่งกว่าความมั่นคงของธาตุทางกายภาพที่เราเห็นกันอยู่ซะอีก
ใช่เลยครับคำสอนนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยกับคุณธรรมภายในเหล่านี้ ในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่แท้จริง ท่ามกลางความไม่แน่นอนของทุกสิ่งทุกอย่างในสังสารวัฏ มันเป็นการบ่งบอกว่าบุคคลคนนั้นน่ะได้พบหลักประกันที่มั่นคงมากๆในเส้นทางจิตวิญญาณของตัวเองแล้ว และก็เป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของเราครับ
เป็นประเด็นที่ชวนให้กลับมาทบทวนคิดตามจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าแม้แต่ธาตุพื้นฐานที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นโลก เป็นจักรวาลเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่คำสอนกลับยืนยันว่าสภาวะภายในบางอย่าง ที่มันเกิดจากศรัทธาและศีลที่มั่นคงแล้วเนี่ยกลับมั่นคงยิ่งกว่านั้นอีก มันบ่งบอกถึงศักยภาพของการเปลี่ยนแปลงจากข้างในที่มันลึกซึ้งแค่ไหนกันนะ ที่มนุษย์เราสามารถเข้าถึงได้อะน่าคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ในเส้นทางธรรมเลย
คุณประโยชน์หรือที่เรียกว่าอานิสงส์เนี่ยของการเป็นโสดาบันมีอะไรบ้าง
ครับผม
ว่ากันว่าการเป็นโสดาบันเนี่ยมีค่ามากกว่าการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดซะอีกนะคะ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ มันเทียบกันได้ยังไง
นั่นสิคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆคลี่ดูกันค่ะ เอาล่ะ จากพระพุทธวจนะเลยนะคะ พระองค์ท่านตรัสถึงอานิสงส์ของการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลไว้ 6 ประการ
ครับ6ประการ
ข้อแรกเลยคือ เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระสัทธรรม คือไม่มีวันหันหลังกลับแล้วว่างั้นเถอะ
อ๋อ คือเหมือนกับว่า ล็อกเป้าแล้วไม่หลงทางอีกต่อไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ 2 คือมีธรรมอันไม่เสื่อม คือคุณธรรมความดีที่สร้างมาเนี่ยมันจะมั่นคงไม่หายไปไหน
อืม อันนี้ก็สำคัญนะครับ คือไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ 3. ทุกข์ดับไปทุกขั้นตอนของการปฏิบัติ คือยิ่งปฏิบัติทุกข์ก็ยิ่งลดลงลดลง
ครับ ค่อยๆคลายไป
4. ประกอบด้วยอสาธารณญาณ อันนี้ศัพท์อาจจะยากนิดนึงนะคะ คือมีญาณทัศนะหรือความรู้ความเข้าใจที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก
อ๋อ เหมือนมีมุมมองหรือความเข้าใจที่ไม่เหมือนคนทั่วไปใช่ไหมครับ
ๆ น่าจะประมาณนั้นค่ะ 5. เห็นธรรมที่เป็นเหตุ คือเข้าใจเลยว่า อ๋อ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้
ครับ เห็นที่มาที่ไป
และ 6. เห็นธรรมทั้งหลายที่เกิดมาแต่เหตุ ก็คือเห็นผลที่ตามมาด้วย เข้าใจทั้งเหตุและผลอย่างชัดเจน
ครับผม ครบเลยนะครับทั้ง 6 ข้อ
ค่ะ
ถ้าให้ขยายความนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงประเด็นเรื่องเที่ยงแท้กับไม่เสื่อมเนี่ย มันเหมือนการการันตีเลยนะว่ายังไงยังไงก็ไม่ตกต่ำไม่หลุดจากเส้นทางนี้แล้ว
เป็นหลักประกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องอสาธารณญาณกับการเห็นเหตุเห็นผลเนี่ย อันนี้คือหัวใจของปัญญาเลย คือมันไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา แต่มันคือการเห็นจริง
เห็นด้วยตาปัญญา
ๆ ประมาณนั้นครับ เห็นกลไกของธรรมชาติ เห็นว่าสังสารวัฏมันทำงานยังไง เราก็จะออกจากทุกข์ได้ยังไง คือมันชัดเจนในใจเลย
อือหือ ฟังแล้วก็ยิ่งทำให้อยากเข้าใจมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงจุดที่เปรียบเทียบกันแล้วค่ะ
ครับ ตรงนี้แบบพีคมาก
ค่ะ
ที่ว่าเทียบกับพระเจ้าจักรพรรดิ
ใช่ค่ะ คือพระพุทธเจ้าท่านทรงยกภาพให้เห็นเลยนะ ลองนึกถึงพระเจ้าจักรพรรดิที่แบบว่ายิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะ ครองทวีปทั้งสี่ มีสมบัติมหาศาล
ครับ
อำนาจล้นฟ้า
ใช่
พอสิ้นพระชนไปก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก เสวยสุขแบบทิพย์ๆเลย
โอ้โห ก็ดูเหมือนจะดีสุดๆแล้วนะครับ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ แต่พระองค์กลับตรัสว่า แม้จะยิ่งใหญ่มีความสุขบนสวรรค์ขนาดนั้น ก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะ
เอาละครับ ไม่ปลอดภัยยังไง
ยังมีโอกาสที่จะพลัดตกไปสู่อบายภูมิสี่ได้อยู่ดีค่ะ
อบายภูมิสี่นี่ก็คือนรก เปรต อสุรกายเดรัจฉานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งสี่อย่างนั้นเลย แม้แต่จักรพรรดิก็ยังหนีไม่พ้น
โอ้โห น่าคิดนะครับ ทั้งที่มีอำนาจมีบุญขนาดนั้น
นั่นสิคะ แล้วทีนี้ทำไมล่ะทำไมพระโสดาบันถึง ประเสริฐกว่าปลอดภัยกว่า
ครับ ตรงนี้แหละครับคือคำตอบสำคัญเลย เพราะโสดาบันเนี่ย แม้ชีวิตอาจจะดูเรียบง่ายนะ อาจจะนุ่งผ้าเก่าๆ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ
ค่ะ ไม่ได้มีอำนาจทางโลกอะไรเลย
ใช่ครับ แต่ท่านกลับปลอดภัยกว่าโดยสิ้นเชิง เพราะท่านมีคุณธรรมภายในที่มั่นคงมากๆอยู่ 4 อย่างครับ
สี่อย่างมีอะไรบ้างคะ
1. คือมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า คือเชื่อมั่นในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระองค์แบบหมดใจเลย
อ๋อศรัทธาแบบไม่คลอนแคลน
ใช่ครับ 2 คือ มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระธรรม เชื่อในคำสอนว่าเป็นทางพ้นทุกข์จริง
ค่ะ เชื่อในตัวธรรมะ
ๆ 3. มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ เชื่อมั่นในหมู่ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตามคำสอน
เชื่อในหมู่สงฆ์สาวก
และ 4 คือประกอบพร้อมด้วยศีลต่างๆ ชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าพระอริยเจ้า คือมีศีลที่บริสุทธิ์มั่นคงมาก
ศีลที่บริสุทธิ์นี่เอง
ๆ ครับ คุณธรรมภายใน 4 ข้อนี้แหละครับ คือกรอบป้องกันจากอบายภูมิที่แท้จริงเลย มันแข็งแกร่งกว่าอำนาจใด ๆ ในโลก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเรื่องของคุณภาพภายในจิตใจล้วนๆเลย
ถูกต้องครับ
แล้วพอเทียบเป็นมูลค่าล่ะคะ พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงนะคะ ที่บอกว่าเทียบกันไม่ติด
ครับ ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมาก ท่านตรัสว่าการได้เป็นใหญ่ครองทวีปทั้ง4เนี่ย
ค่ะ
ยังมีค่าไม่ถึงเศษ1ส่วน16
เศษ1ส่วน16
ครับ ของการได้ทำ4ประการนี้เลย คือความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยกับศีลที่บริสุทธิ์เนี่ย
โห ต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ใช่ครับ เทียบกันไม่ได้เลยจริงๆ
งั้นสรุปก็คือแก่นแท้ของการเป็นโสดาบัน คือการการันตีอิสรภาพจากอบายภูมิอย่างถาวรเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นอิสรภาพจากความทุกข์ในระดับที่แบบอำนาจทางโลก หรือความสุขทางโลกให้ไม่ได้เลย
ค่ะ
คุณค่ามันอยู่ที่คุณภาพของจิตใจจริง ๆ ครับศรัทธาศีลปัญญาที่มันตั้งมั่นอยู่ข้างใน
อืม ชัดเจนมากเลยค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป้าหมายที่คุ้มค่ามากๆ
ครับผม
ทีนี้อย่างเรื่องความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวเนี่ย ถ้าเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ การกระทำความรู้สึกเราจะเป็นแบบไหน
อืม น่าคิดครับ
หรือการที่เราเริ่มฝึกเห็นเหตุและผลของสิ่งต่างๆ ตามที่พระองค์สอนเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหา ความสุข ความทุกข์ หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไปได้ยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่ช่วยให้เรามองเห็นวิธีสลัดความสงสัย หรือความเชื่อบางอย่างที่มันฝังอยู่ลึกๆนะครับ
ความเชื่อที่ว่าบางสิ่งมันมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะที่มาจากพระสูตรในขันธวารวรรคสังยุตตนิกาย คือเราจะมาดูกันว่า การที่เราไปยึดติดในขันธ์ห้าครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อืม
มันทำให้เราเห็นภาพความเป็นจริงคลาดเคลื่อนไปได้ยังไง
ค่ะค่ะเข้าใจประเด็นแล้วค่ะ
คือในคำสอนเนี่ยมีตัวอย่างที่แบบโหสุดโต่งมาก
อ่ะ
ท่านบรรยายว่า ลมก็ไม่พัด แม่น้ำก็ไม่ไหล
อือหือ
สตรีมีครรภ์ก็ไม่คลอด พระจันทร์พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นไม่ตก คือทุกอย่างหยุดนิ่งเหมือนเสาหลักเลย
ค่ะค่ะจำได้ค่ะเป็นความเห็นที่แบบแข็งทื่อมากๆเลยนะคะ
อะไรทำให้คนเราคิดไปได้ขนาดนั้นล่ะครับ
ก็พระพุทธองค์ท่านชี้ว่าความเห็นแบบนั้นนะคะมันเกิดจากการที่เราเข้าไปยึดถือ
ยึดถือ
ใช่ค่ะ ยึดแบบเหนียวแน่นเลย แล้วก็ไปปักใจเชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะขันธ์ห้าเนี่ย มันเที่ยงแท้แน่นอน
อ๋อ คือคิดว่ามันเป็นตัวตนที่ไม่เปลี่ยน ทั้งที่จริง ๆ มันไม่ใช่
ถูกต้องค่ะ ทั้งๆที่ธรรมชาติของมันคือความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แล้วพระองค์ทรงคลายความยึดถือนี้ยังไงครับ เห็นว่าใช้วิธีตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ ท่านเริ่มจากขันธ์แรกเลยคือรูป ร่างกายเราหรือวัตถุต่างๆ
ครับครับ รูปธรรม
ท่านถามเหล่าภิกษุแบบตรงๆ ง่าย ๆ เลยว่า รูป เที่ยงหรือไม่เที่ยง
แล้วคำตอบคือ
ภิกษุเพี้ยนก็ตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ ชัดเจนเลย
ครับผม
แล้วพระองค์ก็ถามต่ออีกว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า
อ่าฮะ อันนี้ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ แล้วคำตอบก็คือ เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ
เป็นทุกข์
ตรงนี้สำคัญมากค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่ารูปหรือขันธ์อื่น ๆ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือแม้แต่สิ่งที่เรารับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันมีลักษณะที่ไม่เที่ยง มันมีความบีบคั้น แปรปรวนไปเรื่อย ๆ เป็นธรรมดาของวัน
อืมอืม
ถ้าเราเข้าใจตามนี้จริง ๆ นะคะคำถามคือ แล้วไอ้ความเห็นสุดโต่งที่ว่า ลมไม่พัดแม่น้ำไม่ไหลอ่ะ
อ๋อ
มันจะยังอยู่ได้ไหม
มันก็อยู่ไม่ได้สิครับ เพราะพื้นฐานที่มันเกาะอยู่คือความเที่ยง พอมองเห็นว่าไม่เที่ยง ไอ้ความคิดนั้นมันก็พังไปเอง
ถูกเพ่งเลยค่ะ ในพระสูตรก็เลยตอบว่า ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ คือเป็นไปไม่ได้เลยที่ความเห็นแบบนั้นจะตั้งอยู่ได้
งั้นก็แปลว่าการเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของขันธ์ห้าและสิ่งที่เรารับรู้ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราละความเห็นผิดๆ ความยึดมั่นต่างๆ ได้
นั่นแหละค่ะ ละความยึดมั่นที่มันเป็นต้นเหตุของทุกข์นะคะ
แล้วในคำสอนยังบอกอีกว่า พออริยสาวกท่านละความสงสัยในเรื่องพื้นฐาน 6 อย่างนี้ได้ คือขันธ์ห้ากับสิ่งที่รู้ทางใจ
ค่ะ
ก็จะทำให้ท่านละความสงสัยในอริยสัจสี่หลักความจริงสูงสุดได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ การสิ้นสงสัยในธรรมเหล่านี้คือคุณสมบัติของบุคคลที่เรียกว่า โสดาบัน
โสดาบัน
ค่ะ เป็นผู้บรรลุธรรมขั้นต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คือไม่กลับไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นผู้เที่ยงแท้ คือเที่ยงตรงต่อหนทางพระนิพพานแน่นอน
เที่ยงแท้
และสุดท้ายคือ มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า หมายความว่าอยู่ในกระแสที่จะตรัสรู้ได้อย่างแน่นอนในอนาคตค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ การที่เรามองเห็นความจริงว่าทุกอย่างที่เราเจอเนี่ย ทั้งรูปทั้งนาม ความรู้สึก ความคิด การรับรู้
อืทุกอย่างเลยค่ะ
มันล้วนแต่ไม่เที่ยง ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ คือเป็นทุกข์
จ้ะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามเหตุปัจจัย
ใช่ค่ะ
การเห็นตรงนี้แหละ ที่จะช่วยให้เราคลายจากความยึดติด ความเห็นผิดๆ แล้วก็พ้นทุกข์จากความเห็นเหล่านั้นไปได้
สิ่งที่อยากเน้นนิดนึงก็คือว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิดแบบผิวเผินนะคะแต่มันเป็นการพลิกมุมมองต่อโลกต่อตัวเองแบบ
ครับ
ลึกซึ้งถึงรากเลย ที่เรียกว่าวิมุตติ คือหลุดพ้นจากทิฏฐิหรือความเห็นผิดพื้นฐานไปเลยอะค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจริง ๆ งั้นขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ
ว่าถ้าเราลองหันมาสังเกตดู ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง แม้แต่ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว หรือสิ่งที่ดูเหมือนมั่นคงมากๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
อืม
การตระหนักรู้แบบนี้ มันจะค่อยๆ ส่งผลต่อมุมมอง และการตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ ในแต่ละวันของเราได้ยังไงบ้าง น่าคิดนะครับ